วัดทุ่งขุนใหญ่ เจ้าคณะตำบลหนองขอน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองไหล และผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองขอน คณะวิทยากรและแขกผู้มีเกียรติที่เข้ารับการอบรมทุกท่าน ดิฉันนางอมรรัตน์พลศรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปะอาว รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการถวายความรู้ปรับเปลี่ยนอาจาระด้านพฤติกรรมสุขภาพพระภิกษุสามเณร ตามแนววิถีพุทธจังหวัดอุบลราชธานีปี 2560 ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของหัวหน้ากลุ่มงานสุขศึกษา โรงพยาบาล 50 พรรษา มหาวชิราลงกรณ์จะเห็นได้ว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางด้านสุขภาพมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง พบว่ามีภาวะเสี่ยงโรคภัยเงียบเกิดขึ้นกับพระภิกษุสามเณร อันดับหนึ่งได้แก่เสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูง อันดับที่สองเสี่ยงต่อโรคอ้วนลงพุง อันดับที่สามเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน อันดับที่สี่เสี่ยงต่อโรคไขมันในเส้นเลือดสูง เพราะปัจจุบันวิถีชีวิตของพระภิกษุสามเณร และพุทธศาสนิกชนได้เปลี่ยนแปลงไปมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านอารมณ์สังคม รวมถึงอาจาระด้านการรับประทานอาหาร อาจาระ ด้านพฤติกรรมสุขภาพพระภิกษุสามเณร ตามแนววิถีพุทธจังหวัดอุบลราชธานี ปี 2560 เพื่อให้พระภิกษุสามเณร และพุทธศาสนิกชนได้เรียนรู้แนวทางในการดูแลสุขภาพของตนเอง ให้มีการปฏิบัติตัวด้านสุขภาพอนามัยที่ถูกต้อง สามารถเฝ้าระวังโรคภัยเงียบในวัด และในชุมชน ได้อย่างเหมาะสม ดิฉันขอกราบนมัสการพระคุณท่านที่ได้เมตตาเข้ารับฟังการถวายความรู้ในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณคณะวิทยากรทุกท่าน ที่ได้กรุณาเดินทางมาเป็นวิทยากร ขอขอบคุณผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน อาสาสมัครสาธารณสุข แกนนำ ถวายภัตตาหารและคณะผู้ดำเนินโครงการ ที่ได้เสียสละเวลามาร่วมดำเนินงานในโครงการนี้ ขอให้การจัดอบรมในวันนี้ บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควร ดิฉันขอเปิดโครงการถวายความรู้ ปรับเปลี่ยนอาจาระด้านพฤติกรรม สุขภาพพระภิกษุสามเณร ตามแนววิถีพุทธจังหวัดอุบลราชธานี